สวัสดีครับ เช้าวันที่สี่ ที่จังหวัดเลย อำเภอวังสะพุงนะ จบเรียบร้อยนู่นออกไปลองรถแล้วนู่นแต่เช้าเลย คือว่าวันนี้เช้าทำงานประมาณชั่วโมงเดียวรอเพลากลางใส่เพลากลางอย่างเดียวนะรถมันเสร็จแต่เมื่อวานแล้วเหลือแต่เพลากลางอย่างเดียว มาแล้วเดี๋ยวพาดูเลย ดูความหล่อความสง่าผ่าเผย เหมือนนางฟ้าที่ตกสวรรค์ลงมาให้โลก มนุษย์โลกได้ดู เห็นไหมคัสซีสี่ห้าสี่นะ จบเรียบร้อย ลองรถเรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนี่ดูเลย เยินโฉมใกล้ๆสวยงามสูงสง่าผ่าเผย หน้าไม่หมอบแน่นอนดูนะ ช่วงซุ้มล้อ ดูเลยช่างบอย จัดทรงให้สวยๆนี่สูงเลยนะเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์นี่จริง นะครับบอกแล้วชั่วโมงนี้ ต้องใช้บริการช่างบอยปทุมธานี สามวันกับหนึ่งชั่วโมง ก็นี่ไงคันนี้ไงที่ทำให้ดูนะครับ สามวันกับหนึ่งชั่วโมงรวมทั้งเดินทางมาด้วยนะ หรือรถเก่าด้วยนะรถเป็นคันนะมีหัวเครื่องเกียร์อยู่นะของเอ่อสี่ห้าสี่นะ หัวเก่าจะอยู่นู้น วางอยู่นู้นนะ เครื่องก็อยู่ตรงนี้นี่ของสี่ห้าสี่นี่เห็นไหม หรือระบบภายในออกหมดเดินให้ใหม่เรียบร้อยนะครับออกมาเป็นซีรีส์เจ็ดร้อยสไตล์ช่างบอยปทุมธานี by ช่างบอยปทุมธานีนะ จบเรียบร้อยแล้ว ระบบลมภายในเดินให้ใหม่หมดสายใหม่ทุกเส้นนะ สายใหม่ทุกเส้น วาล์วลมใส่ให้ตัวนี้สามลูก นะ สามลูก มลมเบรกที่ล้อเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่ลูกเพราะยังไงของเก่าใช้ไม่ได้อยู่แล้ว นี่เปลี่ยนใหม่เลย ใช้เป็นของเบรกเบรกหางนะก็จะถูกหน่อยแล้วเวลาเสียมันก็หาซื้อง่าย ตัวนี้เบรกหางนะ ลูกไม่กี่บาทหรอก เนี่ย เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย จบแล้วที่จังหวัดเลย เดี๋ยวจะเดินทางไปต่อเลยวันนี้ที่ จังหวัดอุดรราชธานีนะอุดรราชธานี อำเภอ กุมภวาปี บ้านเสือเพอ บ้านเสือเพอนะ เอ่อตำบลเสือเพอตำบลเสือเพอ เอ่อตำบลเสือเพอ เสร็จจากเสือเพอแล้วไปเอ่อ หนองว่านะหนองว่าก็คือกุมภวาปีเหมือนกัน นะเดี๋ยวรอชมวันนี้แหละผมเดินทางไปน่าจะถึงอีก น่าจะบ่ายๆแหละบ่ายๆแล้วก็พรุ่งนี้เริ่มปฏิบัติงานนะเดี๋ยววันนี้จะเข้าดูหน้างานแล้วก็ เข้าที่พักแล้วก็วัน วันวันปรืนนี้ก็จะปฏิบัติงานนะ จบ เรียบร้อยนะหมายถึงคันนี้นะจบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทรงสวยๆเลย ดูดิเห็นไหมเหมือนนางฟ้าตกสวรรค์นี่จริง เหมือนนางฟ้าตกสวรรค์ให้ชาวมนุษย์โลกได้เยินโฉมความงามความหล่อ ก็มีคนเดียวนะที่จะทำให้นางฟ้าตกสวรรค์มาหา เอ่อ เอฟ ซี ทุกคนได้แบบนี้นะเนรมิตออกมาให้สวยงามแบบนี้ได้ก็ต้องช่างบอยปทุมธานีนะ สูตรใครสูตรมันแต่สูตรผมมีแน่นอนนะครับ รถออกมาหล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหางทุกคันนะ ก็ดูความสวยความงามซะก่อนนะครับ ก็บริการได้ถึงที่เลยบ้านท่านอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรอำเภออะไรก็ลองโทรมาสอบถามดูได้นะภาคอีสานไปให้สุด ทุกซอกทุกหลืบนะรับทำนอกพื้นที่อย่างเดียวเบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม